สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นี่ครับ พี่น้อง หลังจากที่รายงานไปครับ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งครับนี่ ฮ้อนที่พี่น้อง ปกติที่บรับนอนเขาตั้งแล้วนะครับนี่ต้องขึ้นประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ แดดมันฮ้อนแห้งครับฮ้อนสุดๆตอนนี้ฮ้อนนี่ บัดนี้สักพักก็คือมีลมมากครับสีลมๆมากครับนี่ครับพี่น้อง ไปทีมงานเขาเซฟไปครับ นี่ครับ ครับให้กำลังใจทีมเบื้องหลังเขานะครับเออทีมงานเนาะ สุดๆเลยครับตอนนี้ นี่ครับ ปวดโพ่ม่วงแตง นี่ครับ เป็นไงบ้าง สุดๆนี่ครับ กำลังขึ้นครับ เราตัวจะพามาเบิ่งเนี่ยเอา
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มีส่งเลยลูกพี่ มื้อนี้มีส่งว่ะ
กิโล เออเอ้ยก็ไม่เป็นไรทั้งนั้นทั้งสองสามอ่ะ
ห่วงไหม
ห้าร้อยยังไปมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง ชักน้องสวัสดี
สวัสดีครับ
ชิวๆไหมอากาศเย็นสบาย
อากาศเดี๋ยวนี้เริ่มเย็นแล้ว แต่ก่อนหน้านี้โอ้
ไม่เย็นได้ไงจะสี่โมงแล้ว
ร้อนตูดเลย
นี่ครับพี่น้อง
สี่โมงอะไรแดดเหมือนบ่ายสองเลย
ครับคืนแล้ว สวัสดีครับไอเอส เกิดแล้วสปอนเซอร์เย็นๆเนาะคือสิมีแห้งเนาะ คือว่าชั่วโมงนี้บ่ไหวแล้ว คือเก่า เอฟ ซี กำลังให้กำลังใจคือเก่า
เป็นไข่เนี่ยนะหากบ่มี
สู้ๆครับ คือกันผมก็เป็น
หากลูกน้องมัน มันล้ากับบ้านหลายคน
ก็จะคือว่าเมื่อเลือกตั้งบ่ ผมก็คือกันนาย
เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน
ผมก็เป็นไข่กันเนี่ย แต่ว่ามันไข่โรเบิร์ตได้ไข่หัวใจบ่แม่น
<laughs>
ผมก็เป็นตอนนี้เป็นระวังเบิ่งลูกน้องกันเด้อเจ้า เบิ่งแย่งกันเด้อเจ้ากะเบิ่งรักษาสุขภาพนะ
รักแดงแดตั้งแต่เที่ยงแต่บ่าย
เข้าใจจาก เอฟ ซี ดาวอังคารเด้อ
เดี๋ยวมางานนี้กัน
ครับผมนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยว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  นี่ครับ นี่ครับ ป๋าหมากสู้ๆป๋าหมาก คือผ้าแขนหยังเนี่ย หลวงพ่อท่านใจบ่ อ๋อหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นบ่ เพิ่นเอามาให้บ่
มาร์คสองโลก
อืม
เขาเจ้าว่า แม่เชียร์มาให้ แม่ชีอยู่
สวัสดีครับรองไก่ เป็นยังไงสุดๆผมว่าคือว่าคือว่าคือว่าสีสิมีลมมาได้ป่ะจ๊ะ
อบอ้าว
โลก
ระวังเด้อพาเป็นไข่เป็นหยังกินยงกินยาเด้อ พักผ่อนได้รักษาสุขภาพไปได้ คือว่าแหละก็ซ้ำเห็นนั่นแหละเอ้า
ตอนนี้ห้ามไข้ห้ามลาห้ามเจ็บห้ามตาย
ช่างตัวเป็นไงบ้าง
โอ้เป็นสภาพมันมีแฮงมันอ่ะไม่หลบไม่อู้มันก็หนีอย่างเดียวเลย
<laughs> อย่าว่า <laughs> ช่างตัวถ้าเป็นสมัยก่อนข้างนี้กี่ชั่วโมง ถ้ายกแต่ก่อนอะสมัยก่อน
โอ้ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ฝั่งละใช่ไหม
ฝั่งละครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาที
เคยมาแล้วใช่ไหมหน้ามืด
ข้างละครึ่งชั่วโมงกับแบบงอม
แล้วเคยแบกไหมเคยแบกใส่รถอีแต๊กใช่ไหมเคยแบกไกลๆไหม ที่รถเข้าไม่ได้
ถ้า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 เป็นตู้ตอนสมัยของ
สมัยสมัยก่อนแหละ
ของไอเอสของแต่ก่อนนี่
แบกข้ามกำแพงวัดอ่ะ
แบกข้างกำแพงนั่นแหละแต่ว่าบักว่านี่ แปดคนยังไม่ติงเลย
แต่ถ้าแบกตู้นี่เลยไม่แบก
เอาตอนนั้นเทอร์โบแฟดอ่าของไง
เนี่ย
อเมเจอร์ไหมเหรอ
อันนั้นทำเอง
อันนั้นกับเจ๊
โอ้ถ้าเป็นแบบนี้แบกแปดคนก็ไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นแต่ปวดหลัง
โอ้ตะนายเนาะ
ตกเกือบตู้ละสี่ห้าร้อยโล
โอ้ปวดพวกโม่แตงเนาะ
นักน้ำดอก
เอาสู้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  เบิดมือบ่ไอติม ลอตเตอรี่ได้เบิดมือบ่ มีลอตเตอรี่บ่ท่านนี้
ถามเพื่อนเองมีลอตเตอรี่ทอดวะ
นี่ครับพี่น้องเอา ให้กำลังใจครับ ตอนนี้ก็มีร้านเนาะ ร้านอาหารการกินร้านวงร้านเบียร์ นี่ครับ ให้กำลังใจครับพี่น้อง ร้านมีกระตังมาทั้งหมดครับ นี่ครับ สุดๆพี่น้องเอ้ย ปกติวันนี้แล้วแหละครับเพราะเราจะต้องเข้าใจครับ มาปั๊บเที่ยงกันยังตั้งอะไรครับมันห่อนเนาะ นี่ครับ สถานการณ์บัดนี้ ศาสตร์เกิดว่านาซิมียังบ่ทันมีครับตอนนี้ พี่น้องเอ้า มีศาสตร์แล้วติ เอ้า เอา ทีมงานบ้านอ้อ ทีมงานหลัง หลงฮักหัวเขาห้ามย้าย เอานี่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวผมไปเบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ห้องน้ำก็มีตัวนี้ โอ้มีรถห้องน้ำอยู่ตัวเนี่ย นี่ครับ สนใจดิสนใจดิ โอ้ มีรถห้องน้ำอยู่ตัวเนี่ย เอ๊ะสนใจเตี่ย สนใจเตี่ยสนใจเสียเตี่ย นี่ครับ มันเปิดมาเป็นคำไว้เลยตัวเนี่ยอย่าบอกได้ว่ามีหลังคาพร้อมเนี่ย โอ้เขาท่าเนี่ย
ชิดครับอาบน้ำสบาย
โอ้ นี่ครับ โอ้เป็นก๊อกต่อพร้อมคำว่าไปวางไหนมีวางต่อกับต่อเสียบต่อเลยป่ะครับ
ครับ
เขาท่าเลยพี่น้อง อันนั้นคือเอาน้ำลงป่ะครับอันนั้น อันนั้นคือเอาน้ำใส่ไปป่ะครับ
น้ำใส่ไว้ครับ
โอ้ นี่ครับไปว่าพี่ของน้ำนี่เด้อสะดวกสบายบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเอา สิบมือมือแรกเข้าเป็นสาวหน่อยครับประเดิม นี่ครับ ปุ่นพี่น้อง ก็จะปิดสังกะสีไปตั้งแต่ปุ่นปุ่น นั่นน่ะน่าจะเป็นมวย พวกม่วงบักแตง เวทีมาทันแล้วครับ เวทีมาทันแล้วครับจะฟ้ามาปูครับ เวทีมาทันแล้วครับศาสตร์จะฟ้ามาปูครับ อ้าว พออาทิตย์ต้นเนี่ย สวัสดีครับพ่อ เป็นจังไหน
เป็นจังซี่ล่ะ
อยู่จังไหน
อยู่นั่นเลยเตะรถนี่ไว้ มันก็ลุกมากิน
โอ้คนโดไต่รถเลย
แม่น
พอได้
บ่พอได้
พอได้
พอได้ แต่ลมเบิดมื้อเลย ลมตึงๆมาจัง
ลมห่อนที่ล่ะ
แต่ก็ร้อน
ลมห่อนครับ
เออนี่ร้อนมาเป็นช่วงๆลมตึงมาจั่งซี้พอร้อนหายไปปุ๊บก็เย็น
อืม อันนี้บอกเพื่อนว่าลมพัดตึงนะ
แม่นนี่ครับลมตึง
อย่ามาลมฟื้อๆได้เปล่าได้
แต่ว่าลมมาคือสิขึ้นนั่นนั่นเพิ่นบ่คิดว่า
ลานกว้างนี่ ใส่พ่อ
ขึ้นเกิดแต่ลม
นี่มันสิตีมานั่นเนาะลมมันอันตรายนี่
ลมมา เออลมนี่
เขาต้องเซฟไปสุดๆเลยนี่
ลมนั่นนี่มันลมแห้งนี่มันลมมาจังได๋ตึงตึงกว่าแม่
แม่นบ่พ่อ จากประสบการณ์
แม่ตาประสบการณ์เพราะว่ามันบ่มีหยังบังไว้เลยเพราะมันอยู่ข้างทุ่งกุลานี่
มีทางเดียวเขาก็ต้องระวังกันเอา
เออ
มีหยังบ่เป็นทากับบอยจักหน่อยออกเบิดอันนี้โอ้ลมมันเยอะนี่
ก็บางส่วน
ลมวือๆด้วยนี่ลมมัน
เขาขึ้นไปลมมันแห้ง
มันต้านเด้อ
มันต่างกันแห้ง
เอาจังไดก็ให้แรงใจกับพี่น้อง ต้อง safe สุดๆอ่ะเสือกเขาเตรียมไว้แล้วครับมีประมาณประมาณเสือกเนี่ยประมาณห้าสิบหกสิบเซนครับ
ถึงเลย
เพิ่นขึงแล้วครับเตรียมไว้แล้วเสือก มันนี่มันมาทางหน้าจังไดย่านย่านนั้นมาทางหน้านี่
เออมาทางหน้าแล้ว
โอ้ก็ โอ้คำว่าสิขึงลงมานี่ก็บ่ได้อีกภาพบ่สวยงามอีก
ว่าภาพบ่สวย ไม่ใช่ว่าเขาว่าจบเจ็บไปเลย
บ่บ่จบสาวน้อยว่าแต่แม่แล้วปากทูบเท่านั้นแหละ เอาครับพี่น้อง เอออย่าลืมได้นี่ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
มหกรรมลำเพลินออนทัวร์
อืมบัตรสามร้อยยี่สิบบาท
เปิดตัวนางเอกใหม่นำ
แม่นเองแม่ความเปิดตัวมื้อนั้น
พอพอพอเห็นต่อไปเป็นจังไหนหน่อยส่งลูกส่งถามหน่อย
เห็นแล้ว หุ่นว่ามันดาราไหม หุ่นดารา
พอได้ฟังเสียงยัง
ได้ฟังแล้ว
เป็นยังไง
เสียงหวาดบาดช่วย
วาด
เสียงบาดช่วยสังอ่ะ
สังวาดเป็นยังไง
ยังบ่
ต้องดูกันไป
คือต้องเบิ่งกันไปสังว่าเพิ่นได้ยินได้ยินแต่เสียง
แต่ผมไม่ไล่เบิ่งไงล่ะเพิ่นมีคลิปเพิ่นมีหยังอยู่เพิ่น
เออ
โอ้เขา สำหรับผมก็บ่ได้ว่าอวยกันดอกเขาท่าอยู่เด้คล้ายๆทรงสิมาทางเวียงไหม
อืม
คล้ายๆคือเวียงนั้นหรือมนไหม
อืมอืม
อันสำหรับผมนะผมเบิ่ง คล้ายๆคือทางเวียงไหม
แต่ได้ฟังเสียงแล้วก็คือ เสียงม่วนอยู่
เสียงสดน่ะบอกว่า
ร้องเพลงสด
เมื่อคืนนี่ล่าบ่ไหวเป็นไข้ บ่อยากใกล้ปานใดก็มีแต่คนเป็นคือเหงาแดดนะ
แม่น
ก็เลยห่างๆจักหน่อย เอาจังไดก็
ยังใครอยู่หน้าตาก็ใคร
โปรดติดตามตอนต่อไปเนาะ
โปรดติดตามไปเรื่อยๆสามร้อยยี่สิบบาท
บัตรราคาได้ปานใดสามร้อยได้สามร้อย โอ้ยห้ามื้ออู้บ่กี่บาท
แม่ บ่กี่บาทเอง
อู้ยชิวๆซะเอายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองครับเปิดตัวมือมา วันที่ยี่สิบแปดเลย
ด้วย
มากำลำเพลินออนทัวร์เอาซอยกันสนับสนุนพี่น้อง
นี่ก็จะสิบหนึ่งสองเนาะ
เอาซอยกันเนาะ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ